สวัสดีครับ ที่นี่ RDD รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมขุนแผน เบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนแคปิตอลวันนี้นะครับผมมี Mercedes-Benz เป็นตัว E350e นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ โฉมปี 2018 หน้าตาแบบนี้ของเขานะครับ ก็จะมีเพียงแค่ 2 รุ่นนะครับ เป็น Avantgarde แล้วก็จะเป็นตัวอะไรนะ AMG นั่นเองนะครับ ซึ่งความต่างจริงๆแล้ว ต่างกันเล็กน้อยในส่วนของเรื่องล้อแม็กนะครับ เรื่อง body part ภายนอกที่ กระจังหน้ากันชนท้ายอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นอีกรูปทรงอีกรูปลักษณ์หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็คือจะเป็นทรง AMG นั่นเอง ด้านท้ายสัญลักษณ์บ่งบอกไว้เลยนะครับว่าเป็น E350e Plug-in นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Plug-in เนี่ยวิธีการเสียบชาร์จจะเสียบชาร์จจากด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันก็จะเติมจากด้านข้างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ เบนซินนะครับ เป็นตัว Plug-in Hybrid ซึ่ง สีนี้ก็จะเป็นออกสีออกแนวแบบ สีเทาสี ไม่ใช่สีบรอนซ์นะ จะเป็นออกสีเทาๆดำๆนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตชื่อทางการเขาเรียกไว้ผมไม่มั่นใจ พี่ลูกค้าท่านไหนทราบ บอกทักทายดีว่า เอ๊ะสีนี้คือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้นะในส่วนของกิวหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยดีไซน์ก็จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนั่นเองนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ วิ่งเป็นเส้นแบบนี้เลยสวยเลยทีเดียวนะครับ สีนี้นะครับถือว่า ดูแล้วมันไม่ใช่สีดำนะ แต่ว่าออกแนวแบบ ออกแนวทึบๆนะครับ ใครชอบสี เทาแบบนี้นะ เขาเรียกว่าสีอะไรสีควันบุหรี่ไหม <laughs> นะ ใครชอบนะครับต้องเข้ามาชมมาดูคันจริงได้เลย เพราะว่า สวยสวยจริงๆสวยมากๆเลยนะครับ และราคานะตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าน้อยจริงๆราคา1แสน1ล้าน1,189,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นกระจกเดิมของทาง Mercedes-Benz นะครับ ก็จะเป็นลายเซ็นแบบนี้ด้วยนะ ในส่วนของเรื่องลายเซ็นนะครับ ก็จะมีความแตกต่างของแต่ละคันนั่นเองนะครับ ก็ น่าจะเป็นเหมือนประมาณว่า คนที่ผลิตหรือคนอะไรที่นะคันนี้หรือเปล่านะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นลายเส้นแบบนี้นะครับ กระจกนะครับก็ยังเป็นของ Mercedes-Benz เหมือนเดิมนะครับ เป็นกระจกแท้กระจกเดิมนะครับ ติดโลโก้สติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับบ่งบอกความเป็น Mercedes-Benz นะครับ แต่ขอเวลาล้างทำความสะอาดนิดนึงฝุ่นเยอะเหลือเกินนะ กระจกเดิมกระจกแท้ทุกจุดนะครับ ถือว่า รถเดิมเลยนะครับตำหนิแทบจะไม่มี 1,189,000 บาทเท่านั้นนะครับ สภาพภายนอกโดยรวมแล้วค่อนข้างสวยนะ ได้ยางเป็น Pirelli ด้วยนะไม่ธรรมดานะครับ ใครมองหา Mercedes-Benz นะครับเป็น E350e ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาจากป้ายแดงมานะครับ ผมว่าน่าจะมี 3 ล้านกว่าๆโดยประมาณนะ แต่ตอนนี้นะและที่สำคัญได้เป็น E-Class ด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญนะตอนนี้ครับ ราคาปรับลดแบบ แนวแบบ รถแบบ แคมรี่แนว Accord ที่เป็นแบบ แนว Exclusive เลยแต่ว่าราคาจะสูงกว่าหน่อยเดียวนะ ไม่ได้แพงมาก แต่เราได้แบรนด์นะครับที่เป็น Mercedes-Benz นั่นเอง คันนี้ บอกไปแล้วนะครับ E350e Plug-in นั่นเองนะครับ ในส่วนของภายในเดี๋ยวผมพาไปดูอาราพบท ซะเยอะเลยคุณแผน <laughs> นะในส่วนภายในนะครับจะได้เป็นเบาะสีดำนะครับ ซึ่งข้อดีนะครับสามารถปรับในส่วนของตำแหน่งเบาะได้ด้วยนะจากตรงนี้นะครับ ปรับจากตรงนี้ได้นะ ลำโพงจะไม่ใช่ Diameter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ สามารถปรับในส่วนของเขาเรียกว่าที่รองน่องได้นะครับ สามารถปรับจากตรงนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าด้านข้างนะครับ สไลด์นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมจุดด้านนี้นะครับ สามารถปรับความสูงความต่ำภายในเบาะได้ด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เซตตำแหน่งในส่วนของ Memory Seat นะครับMemory เบาะนะครับ จะมี 1 2 3 ตำแหน่งนั่นเอง ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของแผงควบคุมก็จะอยู่ด้านนี้หมดเลยนะครับ มองจากด้านข้างๆเนี่ยสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มองเข้าไปภายในถือว่าออกแนวคล้ายๆสปอร์ตนะครับ เป็นลาย Kevlar แบบนี้มาด้วยสวยไม่ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต เข้าไปนั่งภายในนิดนึง วันนี้ขายาวหน่อยใส่รองเท้าส้นสูง <laughs> นะครับ ขายาวเฟือดอึบ นั่งถือว่าสบายนะครับ เพราะว่าผมสูง 175 176 นะครับ แต่ว่าวันนี้ใส่รองเท้าส้นสูงมา มันก็เลยน่าจะ 180 นะเพิ่มความสูงนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะนะครับ ในส่วนของตำแหน่งการนั่งนะครับ เราสามารถปรับทิศทางได้จากในส่วนของเบาะตรงนี้ทั้งหมดนะ ถือว่าค่อนข้างโอเค พูดไปพูดมาผมร้อนแล้วขออนุญาต เปิดแอร์ เลยดีกว่า อ๋อ <laughs> ลืมกุญแจอยู่ข้างนอก <laughs> เวรกรรม <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินออกไปเอากุญแจแป๊บหนึ่งครับ กุญแจตั้งอยู่ซะด้านนอกเลย จะมาดูรถแล้วลืมเอากุญแจ อ่ะได้แล้วนะครับ ในส่วนของกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ 2 ดอกนะ นะครับ ภายในโกดังก็จะค่อนข้าง กว้างเลยนะครับ ดีที่ผมไม่ไปวางไว้ข้างหลังสุดนะได้กุญแจมาแล้วนะครับ ก็เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้สวยเลยทีเดียวนะ วางไว้เวลาทานข้าว บุคลิกดูดีเลยอ่ะมาแล้ว เราได้กุญแจแล้ว ครับผมขออนุญาตสตาร์ทอึ๊ก นะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับในส่วนของการสตาร์ทรถนะครับก็ด้านหน้าเนี่ยครับเขาแอร์เขาจะค่อยๆนะครับค่อยๆปรับลงมาถือว่า ค่อนข้างโอเคนะค่อนข้าง smooth ออกมาให้เรารู้สึกค่อนข้าง ผ่อนคลายนะครับแล้วก็ ไมล์ 119,499 กิโลเมตรนะครับ 119,499 กิโลเมตรนั่นเอง พวงมาลัย multifunction นะครับสามารถควบคุมในส่วนของด้านซ้ายมือขวามือในส่วนของขวามือผมตรงนี้ก็ควบคุมแผงด้านหน้านะครับแล้วก็แผงด้านนี้ก็จะควบคุมจากทางด้าน ซ้ายมือนี่เองแล้วก็คอนโซลด้านข้างนี้นะครับก็จะเป็นตัว trackpad แบบนี้สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆจากมุมนี้ได้เลยนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเปลี่ยน trackpad เปลี่ยนอะไรได้หมดถือว่าค่อนข้างดีนะใครมองไว้ใช้งานนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเวลาเราจะถอยหลังนะครับก็เปลี่ยนจากเกียร์แบบนี้นะครับผมดันขึ้นปุ๊บ ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังแบบนี้แล้วนะเห็นไหม ไม่ธรรมดานะครับสามารถปรับตำแหน่งได้หมดเลยนะจาก ด้านข้างนี้นะแล้วก็บริเวณกล้องรอบๆข้างเนี่ยครับเขาจะมีเป็นเซ็นเซอร์นะครับเราสามารถที่จะปรับตำแหน่งได้นะถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับปรับมุมมองนะครับปรับแบบเหมือนพาโนรามาแบบนี้นะครับสามารถปรับธีมได้สามารถปรับดูองศาของตัวรถได้นะครับอยู่ที่ความชอบเอาเป็นแค่ guideline นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ความคมชัดผมว่ามีมาให้เยอะระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเวลาการมองการดูอะไรเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเวลาเราถอยหลังผมถอยหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยผมจะมีรถยนต์ข้างฝั่งนี้ใช่ไหมเห็นไหมเวลาผมจะถอยหลังเลี้ยวเขาจะมีเซ็นเซอร์บอกนะเวลาถอยหลังนะครับปึ๊บเดี๋ยวผมลืมใส่ เบรกโอเค ปึ๊บ นะครับเขาก็จะมีเซ็นเซอร์บอกด้านข้างว่าเราตำแหน่งเราจะชนอะไรบ้างไหมนะครับ นี่ครับเห็นไหมก็จะมีตำแหน่งสัญลักษณ์เตือนอยู่นะครับเป็นสีแดงสีอะไรตัวนี้ก็จะค่อนข้างอันตรายนะครับแต่ถ้าบริเวณส้มๆอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในบริเวณที่ค่อนข้างยังปลอดภัยอยู่นะครับเดินหน้าเราก็แค่เปลี่ยนเกียร์นะครับถอยหลังนะครับ เดินหน้า เดินหน้าปุ๊บ ก็จะมีเรดาร์บอกนะครับถือว่า ให้ option มาดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูผู้โดยสารตอนท้ายกันนะครับและที่สำคัญมี Paddle Shift ซ้ายขวาแบบนี้มาให้ด้วยนะ เวลาเราจะจอดตัว P ก็ใส่เกียร์ด้านข้างนี้ครับ กด1ทีเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์ 119,499 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นั่นเองนะครับและก็ในส่วนของสำเนารถนะครับโฉมนี้เป็นโฉมปี 2018 นะครับกับ Mercedes-Benz นั่นเองเครื่อง 2,000 cc นะครับแต่ว่าขนาดเครื่องจริงๆแล้วจะอยู่ที่ 1,991 cc แบบนี้นะครับ บริษัทลำดับแรกครอบครองนะจะเป็นบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนั่นเองนะครับอ่ะผมวางไว้ก่อน ด้านท้ายด้านบนนะครับก็จะเป็นแบบแนวสีดำเลยนะครับเป็นกำมะหยี่สีดำสวยนะแล้วก็ การเปิดไฟเห็นไหมเป็น LED เป็นเส้นแบบนี้สวยนะครับแล้วก็ตรงกระจกนะครับที่บังแดดเนี่ยก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะถือว่าค่อนข้างโอเคซ้ายขวาเลยนะครับตรงนี้มีให้ซ้ายขวานะถือว่าดีนะครับถือว่าให้มาค่อนข้างครบถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะอ่ะผมเปิดสตาร์ทไว้ก่อนขออนุญาตเข้าไปดูด้านท้ายกันว่าในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายผมเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายก็เปิดมานี่ก็แหม่กว้างขวางโอโถงเลยทีเดียวนะครับก็จะมี แผ่นเคสแข็งๆแบบนี้ไว้ให้ใส่เอกสารทำออกมาค่อนข้างสวยนะสามารถเปิดปิดม่านได้นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นม่านเหมือนกันเราสามารถปรับได้นะซ้ายขวานะครับมีแอร์มาให้2ช่องนะครับแล้วก็เปิดออกมาเนี่ยจะมี USB นะครับ2ช่องแล้วก็ที่จุดบุหรี่เพิ่มเติมอีก1ช่องให้มาถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วก็ด้านข้างเนี่ยครับสามารถที่จะเปิดออกมานะครับวางแก้วน้ำนะแบบนี้ได้นะพิงที่พำนักพิงนะครับ headroom legroom นะครับ ให้มาดีนะครับถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวและที่สำคัญที่จับมือตรงนี้ครับเขาก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะอ่ะแล้วก็ที่เกี่ยวเสื้อผ้านะผมว่าเวลาไปต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานนะครับเวลาเราจะนะเป็นสูทเป็นอะไรก็แขวนไว้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะภายในดำดุเลยนะครับหล่อๆเลยทีเดียวนะกับ C ไม่ใช่ C สิ E 3 5 0 E Plug-in นะครับภายในดีไซน์สวยเลยทีเดียวนะได้แบรนด์ Mercedes-Benz 100,000 ไม่ใช่ 100,000 1,183,000 บาท 9,000 บาทโอ้เป็นอะไรวันนี้1,100,000นะครับ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ด้านท้ายเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูว่าด้านท้ายเขาเป็นยังไงบ้างเปิดจากด้านนี้ก็ได้ นะครับหรือจะเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ เวลาเราเปิดมาแล้วนะครับเขาจะเปิดให้อัตโนมัติอย่างนี้เลยเวลาปิดเราก็กดปิดจากปุ่มนี้ได้นะครับด้านท้ายนะครับก็จะมีเป็น wall charge มาให้แบบนี้นะแล้วก็เป็นพรมกระดุมมีครบเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะเวลาปิดเราก็กดจากปุ่มแค่นั้นนะครับไม่สามารถใช้เท้าคลิกได้นะคลิกในการแบบเซ็นเซอร์อะไรแบบนี้คลิกแบบนี้ไม่ได้นะครับแต่ก็คือจะเปิดแทนนะครับแล้วก็เปิดจากตรงนี้ก็ได้นะ แล้วเวลาปิดก็ปิดตรงนี้ นะครับ 1,189,000 บาทเท่านั้นนะครับกับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid ปี 2018 นะครับเลขไมล์แสนกว่ากิโลเท่านั้นเองได้สภาพสวยๆกับคันนี้เลยแบบแม่สวยเหลือเกินนะครับไฟหน้าเห็นไหมเป็นเส้น LED นะครับสวยงามนะครับเราสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้นะถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับใครมองหาอยู่ ราคานี้ 1,189,000 บาทเท่านั้นได้ยางเป็นแบบ Pirelli ด้วยนะอ่ะ run flat นะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ สนใจติดต่อทักทายได้ซื้อเงินสดได้นะครับ ไม่เก็บ VAT แล้ว จัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง 84 งวดด้วยกันสำหรับที่ลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะล้านหนึ่งก็หายไป 70,000นะ VAT ไม่เก็บแล้วนะครับ 70,000ทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง 84 งวด เป็นโฉมปี 2018 ด้วยนะ เมื่อก่อนราคาป้ายแดงเกือบ 3 ล้านนะ แต่ตอนนี้เหลือแค่ 1,189,000 บาท สภาพสวยกริบเลขไมล์พอสมควรเลยนะครับ 110,000 กิโลเท่านั้นสนใจติดต่อทักทายได้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Mercedes-Benz ปี 2018 E 350e Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ